ทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะกับ ชื่อรายการอะไรนะ อ๋อไม่มีชื่อไม่เป็นไรไม่มีชื่อก็ไม่เป็นไร จริงเป็นแต่ไม่เป็นไร คือเป็นนิดหน่อยแต่ไม่เป็น เป็นบ้างไม่เป็นบ้างตาม feel คือคนเมนเยอะมากหลังจากที่ลง อี พี ที่แล้วไป คือเป็น feel ว่าตอนที่เราลง อี พี ที่แล้วเนี่ยก็เขียนด้วยความจังรีว่าแบบเป็น อี พี ศูนย์คนก็เมนว่า อี พี ศูนย์ยังตลกขนาดนี้ อี พี หนึ่งจะขนาดไหนเฮ้ย อย่าคาดหวังเพราะตอนเนี้ย ไม่กล้าลง อี พี หนึ่งแล้วเผื่อ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ ศูนย์จุดสอง กลัวคนคาดหวังเนี่ยนะหรอ อี พี หนึ่ง วันนี้ก็เป็น feel ว่าเออมากินข้าวกันเมามอยเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้เมนูจะเป็นเมนูอ๋อไก่ทอดลองนึกตามนะจะเป็น feel แบบไก่ทอดที่ไม่ใช่สีเหลืองอะคือไก่ทอดสีเหลืองความรู้สึกส่วนตัวจะเป็นความรู้สึกว่า ไก่ทอดแอปคือไก่ทอดแอปไก่ทอดสีเหลืองคือไก่ทอดแอปคือแบบไก่ทอดแบบ luxury ที่จะเป็นไก่ทอดสีเหลืองแต่ถ้าเป็นไก่ทอดหาดใหญ่อะไก่ทอดภาคใต้อะมันจะเป็นมีความน้ำตาลอมแดงมันแบบ มันเรียกน้ำย่อยสำหรับคนอ้วนเข้าใจปะอย่างนี้ตอนนี้สั่งไปแล้วแต่เดี๋ยวรอมาส่ง จัน ทุกคนกลับมาแล้ววันนี้เราจะมาอีสมารูอ้วยเป็น feel ว่าไก่ทอด ไปขอถ่ายรูปกันดีกว่า โอ้ ว้าว ขอ insert หน่อย ตามภาษาบ้านๆช่องเรา โอ้ ไม่น่ากินเหมือนไก่ตาย ตายแล้วแบบไม่ได้เกิดอ่ะคือมันหอมมากอยากให้ได้กินนะเพราะข้าวเหนียวแต่จริงๆเป็นคนไม่ชอบกินข้าวเหนียวนะเพราะว่าอะไรไหมกินแล้วง่วง มีใครเป็นปักกินแล้วง่วงอ่ะ นี่กินข้าวเหนียวแต่ชอบง่วงมากมีแต่สะโพกน่องติดสะโพกนะทุกคนร้านนี้ไม่มีน่องเล็ก
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
อร่อยสุดๆอร่อยมาก อร่อยสุดๆตอนเนี้ย มันนั่งเงี้ยแล้วแบบ มันแล้วใส่ชุดไก่อ่ะ มันใส่ชุดแบบราตรีไก่ทอดอ่ะ แต่คือไม่ใช่นะอันนี้คือจากมุมกล้องใหม่พี่มิกบอกว่ามุมมันต้องไม่เกินอกแล้วก็มองเห็นอาหารได้นี่นะ แต่มืดตื้อๆนะ ขอปรับแสงอีกทีปรับมาสามรอบละ ขาวสุดๆเป็นเกาหลีไปเลยนี่เป็นคนชอบกินไก่ทอดมากมันอัปเดตมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้ชอบกินหมูกรอบจะไม่บอกว่าขออนุญาตใช้มือนะเพราะไม่รู้จะขออนุญาตใครอยู่คนเดียว กลัวหนังแบบเนี้ยจุยส์จุยส์แบบเนี้ย ไก่ทอดกับคนอ้วนเนี่ยไม่รู้ของคู่กันไหมสำหรับคนอื่นนะแต่สามเดือน
Mm, uh,
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
ห้ามพูดว่าไก่ทอดหรอ ก็คือไก่ทอดสำหรับเนี้ยคือ the best แล้วถ้าเรามีเพื่อนตัวดีชอบกินหนัง สิ่งที่อยากทำคือ มึงลอกหนังทำไมฮะฮะ มึงลอกหนังทำไมฮะอย่างนี้ค่ะ อยากถลกหนังหัว แต่สิ่งทำได้คือ <laughs> ตอนหลด หนังอร่อย <laughs> อย่างนี้ แล้วรู้ไหมคนที่เป็นที่อยู่บ้านเดียวกันนี่คือใคร เอลี่ หลังๆคือต้องสั่งแยก สั่งแยกกันห้ามสั่งรวม เพราะถ้าสั่งรวมแล้วแย่งกันกินหนังปุ๊บตีกันเลยนะ เคยเกือบตบไปแล้ว เพราะแย่งหนัง ไม่รู้ใครเป็นไหมนะ เพราะถ้าเราอ้วนแล้วอ่ะ คนจะชอบคิดว่าเราชอบกินของหวาน เราชอบกินเค้ก เราชอบกินขนมหวาน ซึ่งไม่จริงค่ะ นั่นไม่ใช่เรื่องจริงนะ ไปฟังมาจากไหนอันนั้นไม่ใช่เรื่องจริง นี่เป็นคนที่ไม่กินเค้ก ไม่กินขนม ไม่กินของหวาน เพราะมันเลี่ยน แล้วเวลาไปเที่ยวแบบกับเจอคนใหม่ๆเงี้ยเอ้ยไม่กินไม่เราไม่ชอบกินของหวาน ฮะ ไม่ชอบกินของหวานหรอ แล้วอ้วนได้ไง ข้าวสวยค่ะ ข้าวสวย แป้งรู้จักไหม ข้าวสวย ไก่ทอดค่ะ มันหมู หนังไก่ อ่า แต่ไม่กินเค้ก ทำไม ขอลงในบ้านมันแปลกประมาณนี้พอเหมือนเรานั่งคุย เพราะว่าแต่ที่ลง อี พี แรกไปเนี่ย คนก็มันชอบเพราะว่ามันกินข้าวกับเพื่อน ก็จะพยายามทำตัวเป็นเพื่อนให้มากที่สุด บังเอิญว่าร้านนี้อร่อยใช่ไหมเราสั่งครั้งแรก ปกติจะไม่ค่อยสั่งอะไรที่สั่งร้านอะไรที่สั่งครั้งแรกเพราะว่ากลัวไม่อร่อย คือบางทีแบบเคยลองเปิดใจนะ สั่งร้านอะไรแปลกๆเนี่ย มันไม่ได้อ่ะ คือแบบอยากโทรไปถามว่าพี่ขาอันนี้หนูถามแบบไม่ได้กวนนะคะ อันนี้พี่ตั้งใจทำยัง อันเนี้ยที่หนูสั่งมาเนี่ยกะเพราหมูก็เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย พี่ตั้งใจทำยัง อยากไหว้เลยว่าแบบตั้งใจหน่อย แกมี one job อะ only one job to do อะคือแค่ cook ให้อร่อยอะ ทำไม่ได้ คือน้อยใจ คือฉันเลือกแก แต่แกทำแบบเนี้ย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะ ถ้าให้เลือกระหว่างเงินสิบล้านกับไก่ทอดอะ นี่เลือกเงินนะ ใครจะเลือกไก่ทอดก็เลือก นี่ไม่เลือก นี่ไม่เลือกไก่ทอด นี่เลือกเงินสิบล้าน แต่ถ้าให้เลือกไก่ทอดกับ ขยะ นี่เลือกไก่ทอด ใครจะเลือกขยะก็แล้วแต่ นี่เลือกไก่ทอด อร่อยมาก จากที่เราลงคลิปไปรอบที่แล้ว ดีใจมากที่หลายคนชอบ แต่แบบบางคนก็บอกว่าเสียงเบา นี่งงว่ามันเบาจริงหรอ นี่ก็พูดเหมือนปกตินะ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเทปหน้ามาแน่ นี่สั่งไปละ ลำโพงวัดบนโลกเนี้ย มีคนอ้วนคนไหนที่ชอบกินแบบ อกอะไรอย่างงี้ไหมอกไก่อะไรอย่างเงี้ย คนอ้วนชอบกินไหมส่วนตัวฉันนะ ฉันไม่ชอบ ไม่ชอบแล้วก็จะไม่มาบังคับด้วย ไม่ชอบเลยอ่ะ มันเป็นส่วนที่แบบว่าแห้ง แห้งแบบผาดคออะ ไม่เคยรู้สึกถึงความอร่อยของมันว่าอกมันอร่อยยังไง อยากให้ทั้งโลกเนี้ยไก่ไม่มีอก เป็นแบบหัว แล้วก็น่องติดสะโพกเลย ไม่อยากให้มีอกอะแกไก่ทอดมันอร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยจนแบบว่าแกเคยฝันป่ะว่าแบบว่า อยากจะแบบอยู่ในบ่อ หรือว่าเป็นอ่างอาบน้ำอ่ะ แล้วใส่ไก่ทอดเอาไว้ในนั้นสักหมื่นชิ้นอ่ะในบ่ออาบน้ำอ่ะ แล้วเราก็เอาตัวลงไปแล้วก็คลุกอย่างเงี้ย มันหอม มันหอมหวานอ่ะ อร่อยมาก ไก่ทอดหาดใหญ่มันอร่อยจริงๆนะ เข้าใจเลยว่าทำไมน้องล่าเหนียวไก่เขาถึงร้องไห้วันนั้นอ่ะ มันถึงเป็นข่าวใหญ่ว่าแบบข้าวเหนียวไก่หายอ่ะ เหนียวไก่อ่ะ มันอร่อยขนาดนี้อะถ้าฉันทำหายฉันก็ต้องออกนะ คาริสาเหนียวไก่ ไคลี่เหนียวไก่ อิสเหนียววะอิสเหนียว and is a guy um I is go to seven and is Iจะ put in เอ่อตะการนะรถ I is go in seven I come back หายไปแล้วไคลิสาไคลิเหนียวไก่ถ้าเราจะมีแฟนนะเราอยากให้แฟนเราชอบข้าวเหนียวไก่อะเหมือนที่เราชอบอะพากันไปกินเหนียวไก่อย่างเงี้ยแก แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรกินคนเดียวได้หมายถึงว่าถ้ามีก็ดีไง โอ้โห แกเอ้ยคำเนี้ย นี่แหละที่เราตามหา คนเราจะมีแฟนไปทำไมวะ ถ้าไก่ทอดมันอร่อยขนาดเนี้ย เข้าใจปะ เต็ง เต็ง ถ้ามีแฟนแล้วไม่อร่อยเท่าไก่ทอดจะไม่มี อยู่ตัวคนเดียวดีกว่า อยู่ตัวคนเดียวกินไก่ทอดไปวันๆดีกว่า โอ๊ยแก เตงขอบคุณนะ สำหรับหนังไก่อ่ะ เตง ความรักของเรามันกลายเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ น่องติดสะโพก สั่งมาเจ็ดชิ้น กลัวมันน้อยเกิน
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
กบข้างในข้าแม่มี จริง กลัวแล้ว โอ้ I don't relate to you. I never treat me this shitty. You made me hate it, say. And I don't talk shit about you on the internet, never anyone anything back. ทุกคนเรากินอิ่มแล้วนะคะ จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไง ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ เมียวเมียว บ๊ายบายค่ะทุกคน